Testis คือตัวนี้
อยากดูอ่ะ
ตัวนี้ตัวผู้ นี้เดี๋ยวเราออกไปคือเพน
นี่นะ
ตายแล้วต้องให้เขา หมึกไม่สดขั้นแหละขั้นสุดแล้วนี่ นี่จะเป็น พวก vas deferens
ท่อน้ำไข่
ตัวผู้ไม่เหรอ
อืมในท่อน้ำอสุจิ
อันนี้เหงือก อันนี้หัวใจ
อันไหนนะคะ
หัวใจเห็นไหม Systemic heart
อ๋อ
เดี๋ยวนะครูจะแกะไอ้ spermatophoric gland อยู่นี่ ก็คือมันเป็นส่วนของ vas deferens นั่นแหละ แล้วมันขยายใหญ่ขึ้น
คือมันจะใหญ่กว่าวันนิดนึง
ใช่แตกเลย
แต่ที่แตกออกมานี้คือ
คือ cecum กระเพาะไปไหน กระเพาะไปไหน Testis จริงๆก็คือตำแหน่งตรงนี้ แต่ว่าหมึก
มันจะ
เจอไหม
มันไม่สดมาก
เป็นสีอะไรอาจารย์
มันจะเป็นสี ก็สีนี้แหละ
อ๋อครับ
แต่ว่ามันไม่มี มันไม่ค่อยสดเท่าไหร่ อันนี้จะเป็น
มันจะเป็นเหมือนเป็นคอ
vas deferens อยู่ สีขุ่นๆเนี่ย ถ้ามันขยายใหญ่ในช่วงสืบพันธุ์มันจะเป็นถุงที่ใหญ่ขึ้น เขาเรียก spermatophoric gland อันนี้เป็นกระเพาะ แต่กระเพาะไม่มีอาหารเลย แสดงว่าเขาขังไว้นานมาก เนี่ยเป็นถุง
ถ้ามีอ่ะเป็นสีดำป่ะอาจารย์
ใช่ มันจะเป็นแบบเหมือนมีอาหารอยู่ข้างใน เป็นพวกเศษปลาเศษอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือหัวใจ systemic heart เดี๋ยวกลุ่มนี้มาดูเนี่ยพอจะเห็นบ้าง อันนี้คือ ovary
เหมือนเต็มเลย
ตำแหน่งมันจะเป็นตำแหน่งเดียวกัน แต่ทีนี้ถ้า ovary มันไข่มันสุกมากอ่ะ มันจะคุมอวัยวะอื่นๆทั้งหมดเลย เราเลยไม่เห็นพวก oviducal gland อ่ะ อันนี้คือ oviducal gland
อาจารย์แล้วไข่มันออกทางไหนอะ
ไข่มันออกทางไหนมันจะมาออกข้างบน
ไซฟอนเหมือนกัน ใช่ป่ะ
ไอ้ที่เรากินไข่ผัดอ่ะ อันนี้คือ ovary แต่ไอ้ที่เรากินไม้เสียบอ่ะ อันนี้คือ nidamental
อ๋อ
สร้างเปลือกไข่ที่เห็นเนี่ยที่เขาเสียบไม้สีน้ำตาลน้ำตาลเลยปิ้ง
ไอ้กลมๆอ่ะที่มันออกกลมๆที่เราเสียบไม้
ไอเนี่ยแหละไอเนี่ยแหละ
อ๋อ
อันนี้คือที่เขาผัดกระทะอ่ะนี่ผัดผัดผัดอ่ะเดี๋ยวกลุ่มนี้มาดูที่